วัสดีค่ะหนูสวัสดีค่ะหนูชื่อน้องวันนี้จะมาวิ่ง
วันนี้แม่อุ้ยกับน้องน้ำรินนะคะ จะมารีวิว
ปิ้งขนมปังกับ
ปิ้งขนมปัง
ลูกชิ้นกับไส้กรอก
อ๋อปิ้งขนมปังกับลูกชิ้นแล้วก็ไส้กรอก
มีช็อกโกแลตมีนมมีมะเขือเทศ
วันนี้เรามารับประทานอาหารนอกบ้านกันนะคะ ตรงสวนหน้าบ้านค่ะ
จะเอาอันนี้
วางลูกชิ้นลงไป แล้วก็มีอะไรเนี่ยไส้กรอกด้วยค่ะ วางลงไปเลย เยอะๆเลยใช่ไหม นี่ แล้วก็มีขนมปังด้วยใช่ไหม เย่ เอาลงไปด้วยเลย นี่ อุ้ยดูสีขนมปังสิ สีสวยแล้วค่ะ ขนมปังค่ะ ว้าว รับประทานค่ะเพื่อนๆหอมเลย จะทาเนยทั้งสองด้านหรือว่าจะทาด้านเดียวก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่อุ้ยทาทั้งสองด้านเลยดีกว่าเนาะ โอเคไหม <laughs> แล้วแม่อุ้ยว่าขนมปังได้แล้วนะคะ นี่รินลองชิมดูสิ อร่อยไหม ร้อนนะ ร้อน ลอง นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ด
อุ้ยพอแกะซอสมะเขือเทศน้ำมินเหรอ
อร่อย ร้อน
อุ้ยพอเด็กจะแกะซอสมะเขือเทศนะได้ได้ละ
เป่าให้แม่เหรอคะ อร่อย
อะไรนะคะ ติด
อร่อยเลยค่ะ จริงนะเนี่ย อร่อยอ่ะ
เอาอีกเอาซอสมะเขือเทศ แม่
อ่ะนี่ใส่ถ้วย
เอาไปใส่เอง
นี่ค่ะ แม่ขอจิ้มซอสมะเขือเทศหน่อย
เปรี้ยวนะ
อร่อยอ่ะ อร่อย อร่อย
อร่อย
เหมือนหิวอะคะ สวยเนาะช้อนกัน อร่อยไหมคะมากินข้าวนอกบ้านวันนี้เป็นไงบ้างคะ
อากาศเย็น
อากาศเย็น <laughs> แล้วไงอีกคะ
น้ำมันอร่อย
น้ำมันอร่อย
พอชิมกัน แล้วมาชิมกัน
อร่อยแบบจริงจังมากเลยค่ะเพื่อนๆน้ำรินคะฝากอะไรคะลูก
ฝากกดติดตามช่องเรานะคะ
ค่ะเพื่ออะไรคะ
เพื่อกำลังใจ
โอเคนะวันนี้แม่อุ้ยกับน้องรินไปก่อนนะคะบ๊ายบาย